โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกล่องให้ทุกคนดูนะครับ ใน map Steal a Brainrot นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา เป็นเวลาตีห้าสิบหกนะครับ เพิ่งจบอัปเดตไป ก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเปิดกล่องให้ทุกคนดูนะครับ ว่ากล่องนี้เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างกล่องของอ่า Lucky blox Taco นะครับ ก็ที่พี่หายไปนานก็พี่น้อยอย่างหนึ่งน้อยน้อยอ่ะเออ น้อยอะไรไม่รู้นะครับทุกคน น้อยอ่ะ เออ ก็น้อยอย่างหนึ่งอ่ะ คืออยากอยากได้คนตัดคลิปให้ไง แต่ว่ายังไม่มีงบเลย แล้วก็คนตัดปกให้อะไรเงี้ย ก็ยังไม่มีงบเลยตอนนี้ YouTube ไม่เจริญนะตอนเนี้ย <laughs> ก็นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเปิดกล่องให้ดูนะครับว่าวันนี้พี่จะได้อะไรกันบ้าง ซึ่งกล่องก็มีประมาณเดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ห้า อ่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ถูกปะวะ เจ็ดดิ ใช่ปะวะ ใช่แหละ แปด เก้า สิบ ประมาณสิบกล่อง เออ ชน ประมาณสิบกล่องนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มจากกล่องธรรมดาเลยดีกว่าทุกคน เอ่อ กล่องไหนดี กล่องไหนดี นี่นี่นี่กล่องนี้ ธรรมดา มาเลยได้อะไร อือหือ หมาฮอทดอกอีกแล้ว โอ้ my god ได้หมาฮอทดอกอีกแล้ว มา เดี๋ยวเอากล่องธรรมดาก่อน นี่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 กล่องนี้กล่องนี้ จะได้อะไร อืม หมาฮอทดอกอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราเอากล่อง กล่องโกแล้วกัน โกยังไม่ได้ติดสถานะอะไร แล้วก็ค่อยมากล่องลาวา แล้วค่อยพวกที่มันติดสถานะ โอเค มากล่องโกกล่องแรก อืม อันนี้เราเลี้ยงฟาร์มฮอทดอกใช่ไหม ช่วยบอกผมที อันนี้เราเลี้ยงฟาร์มฮอทดอกใช่ไหม มากล่องสอง อืม หมาฮอทดอกอีกแล้วนะครับ โอ้โห อะไรมันจะดวงเกลือขนาดนี้ เราจะไม่แบบ ไม่ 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 ไม่มีสิทธิ์ได้แบบ เออ พวกซีคง secret หรือแบบอะไรที่มันแบบดีกว่าหมาฮอทดอกอีกแล้วเหรอ กล่องต่อมา ลาวา ยังไงต่อ โอ้โห ทุกคน ผมว่ามัน มันบั๊กละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอรีเซิร์ฟสักครู่นะครับ
A few minutes later.
เอาละ ผมก็รีเซิร์ฟมาเรียบร้อย เอา อันนี้แล้วกัน ไป ติดทาโก้ Lucky blox Taco ติดทาโก้ว่าไงต่อ โอ้โห แมว หลังจากที่เราได้แมว เกลือเหมือนเดิม ตรงนี้ดูทรงแล้ว จะเป็นชาวหมาฮอทดอกแน่นอน แมว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมเป็นอย่างนี้ มาต่อ diamond แมวชัวร์แมวไม่ก็หมาฮอทดอกเนี่ย ไม่เกินสองตัวนี้ โอ้โห จริงด้วย หมาฮอทดอก โอ้ my goodness มาเดี๋ยวเราลองมาเปิดข้างบนกันดีกว่า ว่าเราจะได้อะไรบ้าง เอาเป็นอันนี้แล้วกัน บัตรก่อน บัตร สีแดงอย่างนี้ ทรงนี้ แมว <laughs> แมว เฮ้อมาเอา Galactic แล้วกัน เออไม่ใช่ อะไรนะ กาแล็กซี่ อ่า ทำไมเราได้แต่เกลือ ดูดิ โอ้ มาต่อเลยไม่รอแล้วไม่รีรอแล้ว เรนโบว์ต่อเกลืออีกเช่นเคย แจ๋ว โอ้โห เราจะมีโอกาสได้ secret กับ Lucky Block Taco ไหมเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน ทุกคนที่อยู่ในกิจกรรม Taco Tuesday นะครับ ทุกคนก็จะน่าจะได้สองตัวนี้นะ นบอันนี้นะครับ นบที่ติดทุกสถานะนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวเก้าอี้ร่างรวมนะครับ ทุกคนน่าจะได้นะครับ อันนี้ที่ผมเก็บไว้มันไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ทุกคนก็แบบมันติดสถานะทุกสถานะ แล้วแบบเผื่อมันย้ายสถานะได้ไงทุกคน มันแปลกๆใช่ไหมทุกคนคิดว่าไง ถ้าแอดมินกดผิดมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ถ้ากดผิดมาก็แบบยังไงอ่ะ มันติดทุกสถานะแล้วแบบมันแปลกๆป่ะทุกคนว่าแปลกๆป่ะผมว่าแปลกๆนะอ่ะหนึ่งเลยคือถ้ากดผิดมา มันก็จริงที่กดผิดมา แต่ว่ามันยังไงนะ มันจะไม่มีแบบอะไรติดต่ออะไรอย่างนี้เลยหรอ อะไรประมาณนั้นถูกไหมสองคือมันอาจจะย้ายสถานะได้ในอนาคตก็เป็นได้นะทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะทุกคนที่แอดมินแจกมา แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะ ก็คือก็แจกตัวเหมือนกันเนี่ย แต่แต่ละคนจะแบบติดสถานะไม่เหมือนกัน ถ้าใครแบบติดสถานะดีๆก็ช่วยมาคอมเมนต์ด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้ตัวเก้าอี้เนี่ยร่างรวม ก็ทุกอย่างที่ได้มาก็ดีเลยนะ ในอัปเดตทาโก้นี้ ก็แต่ละอย่างที่ได้มาก็มีตัวเนี้ยที่ภูมิใจสุดละ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวร่างรวม ภูมิใจสุดก็ตัวร่างรวมนี่แหละ ของฟรี ใครๆก็อยากได้ <laughs> แล้วทุกคนคิดยังไงกับอัปเดต Taco Tuesday นี้นะครับ คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าคิดเห็นยังไงกับ Taco Tuesday นี้ ผมว่า Taco Tuesday นี้ผมว่ามันคุ้มมากแล้วนะ น่าจะชดเชยนะทุกคน น่าจะชดเชยในการที่แบบ เอ่อ อัปเดตครั้งก่อน มันล่มนะครับทุกคน แบบ Roblox ล่มเลยอะ ล่มแบบล่มมากเลยอะ แบบเข้าไม่ได้อะ บางคนเขาก็ไม่ได้ บางคนเขาก็ได้ไง นั่นแหละทุกคน มันล่มประมาณสองรอบอะ เข้าได้รอบนึงแต่ผมเด้งหลุดเลยผมไม่ได้อะไรมาก ก็นั่นแหละครับทุกคนก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ก็สำหรับท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ จุ๊บมั่ว